เนี่ยสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราก็จะมาสัมภาษณ์พ่อหลวงนะคะ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านเนาะของหมู่10นะเราวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวมาฟังพ่อหลวง
วันนี้มีประชุมประจำเดือน แล้วก็มีกิจกรรม แจก ผู้พิการนะครับตำบลแม่เหียะนะครับคือทำโครงการดีๆนี้ นะครับ ในร่วมโครงการร่วมกันกับอบจจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ใหญ่บ้านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเทศมนตรีเมืองแม่เหียะนะครับ
แล้วทีนี้
ก็ร่วมกันทำ
มีอันเนี้ยยานพาหนะใช่ไหมเขาเรียกยานพาหนะ
ครับยานพาหนะ
มากี่คันคะประมาณ
วันนี้แจกไปทั้งหมด 19 คันครับ แจกครบทุกคนแล้วนะครับ
19คนทั้งหมู่10
ครับแจกล่วงหน้าไปก่อน 5 วันนี้มาอีก 14 เป็น 19 คัน
หมู่ 10ก็จะมีแกนวิวกับปลาเป้าแล้วก็
หมู่ 10 กับ มีหมู่ 1 กับหมู่ 10 ครับหมู่
อ๋อ
10แกนวิวกับป่าเป้าครับ แล้วก็จะมีโครงการดีๆเพิ่มอีกนะครับ ในเรื่องของเงินค่าใช้จ่ายแต่ละปี แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับก็จะให้เพิ่มเข้ามานะครับ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านนะหมู่10ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับโครงการ
นายกขอบคุณครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ อันนี้หลังจากโครงการดีๆจากผู้ใหญ่บ้าน มา คุณพ่อแล้วกันนะได้รับรถคันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ มันได้ เดินไปไหนจะสะดวกกว่าเดิม ไป ไหนออกมาซื้ออะไรทานมันลำบากช้า
อืม
เป็นชั่วโมง ช่วงนี้หน้าฝนด้วย
แล้วคุณพ่อนี่ตรงไหนคะที่เดินไม่ได้หรือยังไง
ข้างนี้
อ๋อข้างซ้ายเนาะ
ซีกซ้าย
ซีกซ้าย แต่ก็พอเดินไปไหนกันไหนได้ใช่ไหม
ไปได้
ค่อยๆไปเนาะ
ไปตอนนี้ไป
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ขายได้ นี่ของขาย ไม่ใช่
พ่อหลวงไปไหนวะ จะสัมภาษณ์พ่อหลวงหน่อย
มาแล้วหอยดอกเนาะ หอยดอกครับผมเกิดนี่หอยดอกครับ อ๋อมันได้ยืมก่อน